สวัสดีค่ะ วันนี้มีภาพบรรยากาศงานกิจกรรมตลาดนัดเด็กดี โรงเรียนบ้านหลุมข้าวมาฝากค่ะ
ครับนะครับ
ในช่วงรอที่ประธานมาเปิดงานนะจ๊ะก็
ก็วันนี้นะครับ เราจะเห็นลูกหลานของท่านที่จะมีบทบาท
คุณครูก็จะมา เตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนจ้า
พ่อค้า แม่ค้านะครับผู้ปกครองไม่ต้องมาช่วยมาขายนะครับนะครับผู้ปกครองจะต้องมาไปอุดหนุนนะครับ ร้านอื่นหรือลูกหลานคนอื่นนะครับนะครับแล้วก็คอยแนะนำนะครับแล้วก็เวลาซื้อของขอขอความกรุณานะครับไม่ต้องไปซื้อถ้าเป็นของจำเป็นเลยนะครับนะครับไม่ต้องไปซื้อมากซื้อนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เด็ก ได้ทำกิจกรรมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาอุดหนุนนะครับยกมือไหว้ แล้วเราก็มีพี่เลี้ยงนะครับคอยแนะนำถ้า
ร้านกองเต้อยู่ตรงนี้ครับ พร้อมแล้วครับ
คืนสามสิบบาทนี่ก็ขาดทุนไปยี่สิบบาทแล้วนะครับหนูหนูทุกคนจะต้องนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับนะครับแล้วก็รู้จักขอบคุณนะครับผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับที่มาอุดหนุนเราในวันนี้นะครับตลาดนัดเด็กดีนะครับโรงเรียนบ้านหลุมข้าวชั้นอนุบาลนะครับ
คุณครูและผู้ปกครองหยุดการชมตลาดก่อนนะคะหยุดการชมตลาดนะคะรบกวนมาตรงพิธีเปิดเลยค่ะ
เรียนท่านกำนันชัดชัยตะกลางนะครับ กำนันตำบลหลุมข้าว ประธาน ชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโนนสูงนะครับ ข้าพเจ้านายวัฒนาโพไทยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหลุมข้าว ขอขอบพระคุณ ท่านกำนันชัดชัยตะกลาง กำนันตำบลหลุมข้าวเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานตลาดนัดเด็กดีตามโครงการตลาดนัดเด็กดีและผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นชั้นอนุบาลที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมและเตรียมสินค้าเพื่อมาจำหน่ายบัดนี้ได้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและเปิดงานเป็นสำคัญ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครูผู้ปกครองนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดงานตลาดนัดเด็กดีตามโครงการตลาดนัดอนุบาล โรงเรียนบ้านหลุมข้าวในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้รับผิดชอบโครงการทำให้ทราบว่าการที่โรงเรียนจัดกิจกรรม ตามโครงการตลาดนัดอนุบาลโรงเรียนบ้านหลุมข้าวในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์และส่งเสริมการปลูกฝังแนวคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยวิธีการที่เอื้อต่อการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการในทุกๆด้าน ของเด็กเพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ มีเจตคติ
ค่ะตอนนี้ ขอเรียนเชิญท่านกำนันนะคะท่านคุณครูวัฒนาแล้วก็ท่านผอ.ประเดิมตลาดเลยค่ะ ผู้ปกครองอย่าเพิ่งนะคะให้ท่านประธานทั้งหลายท่านประเดิมตลาดให้เราก่อนนะคะ ถ้ากำนันยังไม่ซื้อพวกแกห้ามซื้อเด้ ร้านไหนเอาร้านไหนร้านไหนร้านไหนร้านครูจีนีไปร้านแมงครูคือกันแหละ <laughs> ผู้ปกครองปักหมุดเลยนะคะ
การเด็กดีหรือตลาดนัดเด็กดีนะครับของโรงเรียนบ้านข้าวนะครับจากการนำท่านผอ.สมเกียรติสุขจิตนะครับในช่วงชั้นสายอนุบาลที่เปิดตลาดนัดนะครับจำหน่ายสินค้าราคาถูกถูกนะครับซื้อแล้วนะครับติดใจซื้ออีกนะครับแล้วก็วนเวียนไปตามนะครับเด็กๆด้วย
ต้องให้พี่ช่วยนะคะ พี่พี่ปห้าปหกที่เป็นสตาฟนะคะดูแลน้อง อ่าโม โมโม ซื้อได้เลยนะคะซื้อได้เลย โอ้ตรงไหนเนาะจิโมจิโมของ ตากระตูนอยู่ตรงไหน ปูนาอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเอ้ยปูนา พี่กรณ์ดูแลเร็วๆลูก ก็บอกแล้วให้แลกฉันไว้ไม่เชื่อฉัน
อุดหนุนสินค้าของหนูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักไข่เค็มไข่ดิบไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรต่างๆ
ขอขอบคุณที่ชมคลิปจนจบค่ะ